ตั้งแต่ทำแรกๆแล้วนะคะไก่รู้สึกว่าพอมีคนชื่นชอบในผลงานเรามากขึ้นมันก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงเราก็เลยอยากให้แบบโอกาสตรงนี้เพิ่มโอกาสให้คนที่สามารถเข้าถึงเข้ามาได้สัมผัสผลงานของเราได้มาเห็นหรือได้มาแบบมีผลงานของเราอยู่บนหน้าเขามา present ให้เราอย่างเงี้ยืค่ะเราก็เลยอยากมอบโอกาสนั้นให้กับคนที่ขาดโอกาสหรือคนที่จะต้องการที่จะแบบมีโอกาสพัฒนาตัวเองไลฟ์สไตล์ของตัวเองมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสในการพัฒนาการประกอบอาชีพหรืออะไรของเขามากขึ้น
อืม อ ม อืม
คุณหมอทำให้ฟรีนะฮะ The Eye
ใช
ใช่
Story ในตีสิบเดย์ของเรานี่ฮะ
่
ที่ทำมาเนี่ยนี่ปีนี้ปีที่4ละ
4
ใช่ค่ะ
ครั้งที่ 4แล้วใช่
แล้ว
ใช่ค่ะการหยิบยื่นโอกาสทำให้แบบ
ไหมฮะ
เขาอย่างนอกจากการมองเห็นความมั่นใจที่คนไข้ได้มากขึ้นแล้วอะค่ะบางทีโอกาสในด้านการทำงาน
ใช่
ซึ่งตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าแทบจะหลายๆอาชีพเลยใช้หน้าตาในการทำงานนอกจากแบบหน้าตาในการเปิดโอกาสในการทำงานมากขึ้นแล้วในการเข้าสังคม ก็ช่วยด้วยมากๆเหมือนกันค่ะ
เนาะ
The Eye Story ทำฟรี กับหมอไก่ ซึ่งก็มีผู้สมัครเข้ามามากมาย
เยอะมาก
เยอะมาก คราวนี้มาเป็นยังไงครับ
คราวนี้นะคะเป็นเพิ่มโอกาสในการทำงานและการเข้าสังคมค่ะบางทีอะบางคนขาดโอกาสตรงนั้นจริงๆไม่ใช่เข้าถึงไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเหมือนถ้าเขาได้รับโอกาสตรงนี้เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งมันจะทำให้เขาได้เจอสิ่งที่ดีกว่า
อืม
จากจำนวนผู้ที่สมัครเข้ามามากมายนะฮะสองท่านนี้ผ่านการคัดเลือกของคุณหมอนะครับ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของเราด้วย ขอเชิญท่านพบกับคุณเจินและคุณตะวันครับ เชิญ ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจินแล้วก็คุณตะวัน
ครับ
อุ้ยสวยเลยอ่ะ
นี
ห่วานเลย
<laughs> เป็นยังไงครับ
ทั้งสองคนเลย
ทั้งสองคน
คุณเจินต้องถามก่อนก่อนทำอ่ะเรามีปัญหาอะไรเราถึงอยากจะทำ
ค่ะ ก็เป็นคนที่ชั้นตาเล็กมากแล้วก็มีไขมันค่ะก็ทีนี้มันทำให้เราแบบตามันไม่สดใสตาตกด้วยค่ะคือเอาจริงๆตอนแรกปัญหาหลายอย่างมากแล้วก็
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะว่าไขมันคือเยอะมากแล้วคือตาเล็กมากจริงๆเวลาพอหนูยิ้มคือตาขาวหนูหายเลยค่ะ
อ๋อ
เห็นแต่ตาดำ <laughs> ใช่
<laughs> เห็นแต่ตาดำ
ใช่ค่ะก็คือเป็นคนที่ตาเล็กมากแล้วก็หัวตาก็ไม่ค่อยมีด้วยใช่ก็คือหมวยแบบหมวยเลย
อืมแล้วมีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตไหมคะ
อ่าจริงๆก็
หรือความฝันที่อยากทำ
โหก็แต่งหน้ายากมากค่ะแล้วก็ จริงๆความฝันก็อยากเป็นแอร์ค่ะใช่แล้วคือแน่นอนว่าแอร์โฮสเตสคือนอกจากความรู้ความสามารถแล้วก็หน้าตาก็สำคัญถูกไหมคะคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดี
อืม
คุณตะวันนะฮะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรฮะก่อนที่จะมาเข้าโครงการนี้แล้วก็เป็นผู้ได้รับการคัดเลือกในที่สุด
คือตาหนูมันไม่เท่ากันค่ะ แล้วเวลาที่หนูไปโรงเรียนหรือว่าไปที่ไหนเนี่ย คนรอบข้างค่ะเขาก็จะชอบบอกว่าตาหนูมันดูปรือดูเหมือนกับคนที่ง่วงนอนตลอดเวลา แต่ว่าปัญหาของหนูว่าจริงๆเลยคือหนูเป็นคนที่มีตาสองข้างไม่เท่ากัน
อืม
ตาข้างซ้ายอะค่ะมันจะดูใหญ่ดูโตกว่าตาข้างขวา แล้วถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆอะค่ะบริเวณคิ้วเนี่ยมันจะยกสูงกว่าด้วย มันก็เลยทำให้ตาหนูอะค่ะดูเป็นคนตาแข็งแล้วก็ดูเป็นคนที่ตาดำเนี่ยลอยๆหน่อย
อ๋อ
อืมเออเออเออ
ด้วยค่ะ
อย่างงี้เขาเรียกปัญหาอะไรคะหมอไก่คะ
ของน้องตะวันปัญหาคือกระดูกเบ้าตาค่อนข้างแคบค่ะจะเห็นว่าลักษณะของคิ้วกับตาค่อนข้างชิดกันมากๆค่ะมันจะดันหนังตาส่วนเกินลงมาบังทำให้เห็นชั้นตาไม่ค่อยชัดเจน
อืม
แล้วก็ตัวหัวตาปิดนิดหน่อยด้วยค่ะเลยทำให้ตาดูสั้นมากกว่าปกติคือตามปกติถ้าเห็นเอ็นตรงหัวตาค่ะคือปกติต้องสุดตรงที่ ด้านบนแต่มาต่อกับสกินด้านล่างเห็นไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าหัวตาปิด
อ๋อมัน เอาหัวตาปิด
ใช่ค่ะ
แต่อย่างของน้องเจินเขาบอกไม่มีหัวตา
ของน้องเจินเขาก็หัวตาปิดเหมือนกันค่ะแล้วก็
หัวตาปิดเหมือนกันแต่ว่าปิด
ใช่
เหมือนคนละแบบ
เห็นไหมคะแต่คนละแบบ
เออ
มันทำให้ตาดูเล็กแล้วก็สั้น
เออ
มันก็เลยต้องเปิดออกมา
ใช่ค่ะถ้าเปิดหัวตานิดนึงตาก็จะดูยาวขึ้นอีกนิดนึงค่ะ
และอย่างเคสเนี่ยค่ะของน้องตะวันเนี่ย ไอ้ความไม่เท่ากันที่น้องบอกว่าตาไม่เท่ากันเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
ของน้องตะวันเกิดจากตัวกระดูกเบ้าตาค่ะซึ่งตรงนี้จริงๆกระดูกมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อยู่แล้วแต่เราไปปรับชั้นแล้วก็ปรับตัวหนังส่วนเกินของคนไข้เพื่อให้ชั้นตาสองข้างมันดูใกล้เคียงกัน
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวค่ะเป็นแบบตัว กระดูกเบ้าตา ส่วนหนึ่งเลยค่อนข้างสำคัญแล้วก็ค่อนข้างแคบด้วยค่ะ
อืม
อืม
ปกติคนเราถ้ามีสองข้างตาหน้าอกหรือแขนจะไม่ถึงกับเท่ากันเป๊ะ
ใช่
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่แค่ต่างกันมากต่างกันน้อยในแต่ละบุคคลเท่านั้นเอง
อื ม